อรหันตสูตรที่หนึ่ง การรู้อินทรีย์หกของพระอรหันต์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อินทรีย์หกประการนี้หกประการเป็นไฉน คือ จักขุนทรีย์ โสตินทรีย์ คานินทรีย์ ชิวหินทรีย์ กายินทรีย์ มนินทรีย์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อใดภิกษุรู้ชัดซึ่งความเกิด ความดับ คุณ โทษ และอุบายเครื่องสลัดออกแห่งอินทรีย์หกประการนี้ตามความเป็นจริงแล้ว เป็นผู้หลุดพ้นเพราะไม่ถือมั่น เมื่อนั้น ภิกษุนี้เราเรียกว่า เป็นพระอรหันตขีณาสพ อยู่จบพรหมจรรย์ ทำกิจที่ควรทำเสร็จแล้ว ปลงภาระลงแล้ว บรรลุประโยชน์ของตนแล้ว สิ้นสังโยชน์ที่จะนำไปสู่ภพ หลุดพ้นแล้วเพราะรู้โดยชอบ จบสูตรที่เจ็ด